สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับแล้วก็กราบสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกช่องนายช่างจนทุกคนด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับนายช่างจน ก็จะมาพูดถึงนะครับบันทึกเสียงนะครับเวลาโทรหรือบันทึกเสียงการโทรสนทนานะครับเมื่อมีการสนทนาอยู่นั้นนะครับเราอยากจะบันทึกเสียงนะครับเราจะทำอย่างไรนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่ ไม่รู้นะครับก็ลองดูคลิปนี้นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่รู้แล้วก็ขอประทานอภัยนะครับก็สำหรับใครที่อยากบันทึกเสียงการสนทนาก็ง่ายๆนะครับเมื่อมีการโทรเข้าเราก็อยากจะบันทึกใช่ไหมครับอันดับแรกนะครับเราเข้าไปที่เมนูโทรศัพท์นะครับเมนูโทรศัพท์นะครับที่เราจะโทรนี่แหละนะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เรามากดที่5.3 จุดนะครับมุมบนขวามือตรงนี้ได้เลยนะครับกดที่จุด3จุดนะครับ เสร็จปุ๊บนะครับให้เรามาที่การตั้งค่านะครับกดเข้าไปที่การตั้งค่านะครับ พอกดเข้ามาที่การตั้งค่าเสร็จปุ๊บนะครับให้เพื่อนๆมาดูหัวข้อนี้นะครับบันทึกการโทรนะครับบันทึกการโทรนะครับกดเข้าไปที่คำว่าบันทึกการโทรนะครับ อันนี้นายชจนเปิดทั้งหมดนะครับนายชจนจะปิดไว้ก่อนนะครับถ้าใครที่ปิดแบบนี้นะครับบางที pop-up การบันทึกการโทรอาจจะไม่ขึ้นนะครับ ให้เพื่อนๆโยกสวิตช์นะครับแบบนี้นะครับ หรือถ้าจะบันทึกแบบอัตโนมัติก็คือให้โยกสวิตช์อย่างนี้นะครับเมื่อไหร่ที่มีการโทรนะครับการบันทึกจะบันทึกแบบอัตโนมัตินั่นเองนะครับแต่การบันทึกแบบอัตโนมัติตัวนี้นะครับ ก็จำเป็นต้องใช้ Memory Card นะครับใช้ Memory Card ช่วยนะครับไม่ใช่ว่าบันทึกลงในมือถือของเรานะครับอาจจะทำให้มือถือของเราช้าอืดขึ้นไปได้นะครับเพราะว่าการบันทึกตรงนี้มันอัดแน่นอยู่ในมือถือของเรานั่นเองนะครับก็ถ้ามีการบันทึกนะครับให้เพื่อนๆใส่ Memory Card นะครับถ้าอยากบันทึกแบบอัตโนมัตินะครับใครโทรมาบันทึกทุกคนคุยกับใครบันทึกไว้ทั้งหมดนะครับ แล้วนะครับพอเพื่อนๆนะครับซื้อ Memory Card มาใส่ Memory Card เสร็จแล้วครับให้เพื่อนๆมาดูหัวข้อสุดท้ายนี้นะครับตำแหน่งที่จัดเก็บนะครับเดี๋ยวกดเข้าไปที่ตำแหน่งที่จัดเก็บนะครับมันจะให้เลือกระหว่าง SD card กับพื้นที่ภายในเห็นไหมครับถ้าของใครนะครับเป็นพื้นที่ภายในอยู่แบบนี้นะครับเป็นติ๊กถูกอยู่ตรงพื้นที่ภายในนะครับก็แสดงว่าการสนทนานั้นนะครับจะบันทึกลงในมือถือของเราเท่านั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆเปลี่ยนจากพื้นที่จัดเก็บภายในให้มาเป็น SD card นะครับก็มาติ๊กกดติ๊กที่ SD card นะครับมันก็จะติ๊กถูกที่ SD card เรียบร้อยนะครับการสนทนาของเราทุกครั้งนะครับก็จะ บันทึกลงใน Memory Card นั่นเองนะครับ แต่ถ้าเราไม่เอาบันทึกแบบอัตโนมัติละนายช่างมันจะเป็นยังไงนะครับถ้าเราไม่เอาบันทึกแบบอัตโนมัติตรงนี้นะครับเรายกสวิตช์ตรงนี้ปิดไว้นะครับนี่นะครับ เราก็จะทำการบันทึกเองนะครับถ้าเมื่อไหร่ที่มีการคุยกันนะครับแล้วเรารู้สึกว่ามันผิดสังเกตเราอยากจะบันทึกไว้ให้เราไปกดที่ การบันทึกด้วยตัวเองนั่นเองนะครับมันจะไม่บันทึกให้อัตโนมัตินะครับถ้าเราเปิดบันทึกอัตโนมัติไว้ทุกสายที่เราคุยจะบันทึกทันทีนะครับไม่ว่าคุยกับใครจะบันทึกหมดนั่นเองนะครับอยู่ที่เราว่าจะเลือกว่าเราจะแบบอัตโนมัติเลยไหมนะครับแต่อัตโนมัตินั้นจำเป็นต้องใช้ Memory Card ช่วยนะครับแต่ถ้านะครับการบันทึกนั้นไม่เป็นแบบอัตโนมัตินะครับหรือปิดอัตโนมัติไว้แบบนี้เราก็ สามารถนะครับ เลือกได้ว่าเราจะบันทึก สายสนทนาสายไหนนะครับนั่นเองนะครับก็จะ มีข้อดีและข้อเสียต่างกันนะครับก็ลองใช้ดูนะครับการบันทึกแบบไม่อัตโนมัตินะครับเมื่อไหร่ที่มีการ โทรนะครับ จบการบันทึกนะครับ เห็นไหมครับ เสร็จแล้วเราอยากจะดูหรือเราอยากจะเห็นว่า เราบันทึกไว้นั้นมีเยอะเท่าไหร่ มันอยู่ในมือถือของเราตรงไหนนะครับ เพื่อนๆก็ง่ายนิดเดียวนะครับเพื่อนๆก็ไปที่จัดการไฟล์นะครับกดเข้าไปที่จัดการไฟล์นะครับเป็นแฟ้มเหลืองๆนะครับจัดการไฟล์ไฟล์ส่วนตัวนะครับ หรือว่า มันอาจจะเขียนเป็นว่าโฟลเดอร์นะครับแต่รุ่นนะครับกดเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ พอกดเข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับเพื่อนๆก็ไม่ต้องไปหาในพื้นที่จะเก็บหรือ SD card ให้มันยากนะครับมาที่คำว่าเสียงเลยนะครับเห็นไหมครับกดที่คำว่าเสียงนะครับตรงนี้นะครับมันก็จะขึ้นบันทึกมาทั้งหมดนะครับแต่ตรงนี้มันจะมีคำว่า SD card มาด้วยนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆอัดไว้ในมือถือหรืออัดไว้ในเมมนะครับก็จะเรียงกันอยู่ตรงนี้ทั้งหมดนะครับก็คือว่าแฟ้มนี้นะครับ เมนูนี้ จะรวบรวมเสียงที่เราบันทึกที่เราอัดไว้มาทั้งหมดนะครับเราไม่ต้องเข้าไปค้นหาข้างในนี้ให้มันยุ่งยากนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นการบันทึกเสียงนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะบันทึกเสียงนะครับโทรคุยกับใครนะครับหรือเป็นสายที่อาจจะไม่ค่อยดีนักเราก็อาจจะบันทึกได้ทั้งแบบอัตโนมัติและเรากดบันทึกเองนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นอีก ข้อมูลหนึ่งนะครับที่นายช่างจนหยิบยกมาฝากเพื่อนๆนะครับ หวังว่านะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ช่องนายช่างจนด้วยนะครับ คลิปต่อไปนะครับนายช่างจนจะมีเทคนิคอะไรดีๆมาฝากเพื่อนอีกนะครับ ก็อย่าลืมเจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้นายช่างจนก็สวัสดีครับ